สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกันนะคะ ขอสวัสดีปีใหม่ไทยสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้มีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนากันทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากเตือนอะไรคุณคะในช่วงนี้ เป็นข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากเตือนอะไรคุณคะ อยากให้คุณระมัดระวังเรื่องใด ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากเตือนอะไรคุณคะ The World เรื่องของการเดินทางการพบปะผู้คนมากมายในช่วงนี้ ขอให้คุณระมัดระวัง เซฟตัวเองดูแลตัวเอง เรื่องของการเดินทางเจอคนมากมากมากหน้าหลายตา ขอให้คุณดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะ และก็ควรเช็คกระเป๋าสตางค์ของคุณสัมภาระทุกอย่างอาจจะมีหลงลืมหล่นหาย ในช่วงนี้ขอให้คุณเช็คทำอะไรขอให้รอบคอบ รวมถึงการจับจ่ายใช้สอย ควรเช็คดูในกระเป๋าเงินของคุณว่า เพียงพอหรือเปล่า และก็ระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาท ในช่วงนี้ พบปะผู้คนมากมายอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นระวังคำพูด การกระทำทุกอย่าง อารมณ์วู่วามขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิต ขอให้ช่วงนี้คุณทุกท่านทุกคนทุกท่านอาจจะไปท่องเที่ยวเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด ขอให้คุณมีความระมัดระวัง ทั้งเรื่องของการเดินทางและกระเป๋าสัมภาระของทุกอย่าง ระวังการหลงลืม ระวังการสูญหาย มันจะทำให้คุณเดือดร้อนในภายหลัง มีความเครียดในภายหลัง ขอให้คุณ